ถิ่นพระดังเมืองคนดี ประเพณีลือเลื่อง เฟื่องฟูการศึกษา ผ้าทอแพรกหา ทะเลงามตา นกน้ำเพลินใจ
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอควนขนุน ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง รายงานผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอควนขนุน ข้อมูลสถานศึกษา ที่ตั้ง 213 หมู่ที่ 5 ตำบลควนขนุน อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง นักศึกษาภาคเรียนที่ 1/67 และ 2/67 จำนวน 1,616 คน ผู้บริหารคณะครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 23 คน ประกอบด้วย ผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครู 2 คน พนักงานราชการ 17 คน ลูกจ้างเหมาบริการ 3 คน มีพื้นที่ให้บริการจำนวน 12 ตำบล อำเภอควนขนุนเป็นอำเภอที่ตั้งอยู่ในจังหวัดพัทลุง มีประชากรจำนวน 57,685 คน ซึ่งประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำสวนยางและค้าขาย และรับจ้างทั่วไป สถานการณ์ยาเสพติดรอบๆสถานศึกษา อำเภอควนขนุนเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดพัทลุง ที่มีการแพร่ระบาดของยาเสพติดค่อนข้างรุนแรง มีการจับกุมผู้ค้าผู้เสพได้อย่างต่อเนื่อง สกร.ระดับอำเภอควนขนุน จึงได้มีการดำเนินงานด้านการป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา โดยมีการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ 1. ด้านการป้องกัน 2. ด้านการค้นหา 3. ด้านการรักษา 4. ด้านการเฝ้าระวัง 5. ด้านการบริหารจัดการ มาตรการที่ 1 ด้านการป้องกัน สถานศึกษาดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ผลการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่นจำนวน 12 ห้องเรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอควนขนุน มีการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เรียนห่างไกลยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การเข้าถึงสื่อลามกอนาจาร การพนัน รวมถึงการทะเลาะวิวาท มีห้องเรียนทั้งหมด 12 ห้องเรียน โดยมีผลการดำเนินงานตามเกณฑ์ห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่นจำนวน 12 ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละ 100 สถานศึกษาจัดทำและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอควนขนุน ดำเนินการจัดทำประกาศและมอบรางวัลเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่นจำนวน 6 ครั้งในปีการศึกษา 2567 สถานศึกษาดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีขั้นตอนการดำเนินงาน ดังนี้ กำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของสถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานศึกษา สอดแทรกเนื้อหาเกี่ยวกับบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการจัดการเรียนรู้และกิจกรรมนอกหลักสูตร ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การดูแลให้คำปรึกษา ช่วยเหลือผู้เรียนไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ดำเนินกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับเครือข่าย ในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร โดยมีกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมเปิดศูนย์เพื่อนใจและชมรม To Be Number One และเข้าร่วมรับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ณ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา กิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติด 26 มิถุนายน 2567 ณ พื้นที่เทศบาลตำบลควนขนุน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการรู้คิดรู้ทัน เพื่อป้องกันยาเสพติดและอบายมุข ณ ศาลาประชาคมอำเภอควนขนุน กิจกรรมทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนาม เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ณ สนามกีฬากลางจังหวัดพัทลุง ร่วมประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับพื้นที่ ด้านการใช้พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคม และด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ประจำปี 2567 ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครศรีธรรมราช ดำเนินโครงการอบรมนักศึกษาแกนนำอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลนาขยาด โครงการอบรมอาสายุวกาชาดหลักสูตรการปฐมพยาบาลเบื้องต้น รุ่นที่ 939/พท15 ณ นายพลรีสอร์ท ตำบลลานข่อย อำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุง โครงการอบรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต โครงการแข่งขันกีฬาสกลต้านยาเสพติด สกลระดับอำเภอควนขนุน ณ สนามกีฬาสิริวัณณวรี โครงการ 3 ม มีงาน มีเงิน มีวุฒิการศึกษาเพิ่ม ของกระทรวงแรงงานพบประชาชน ณ โรงแรมร้อยทองรีสอร์ท กิจกรรมค่ายเยาวชนแกนนำ To be Number One ตามโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One จังหวัดพัทลุง มาตรการที่ 2 ด้านการค้นหา สถานศึกษามีข้อมูลนักศึกษารายบุคคล สถานศึกษาดำเนินการจัดทำข้อมูลผู้เรียนรายบุคคลในทุกภาคเรียน ตั้งแต่ขั้นตอนการรับสมัคร บันทึกข้อมูลรายบุคคลลงในโปรแกรม ITW51 เป็นระบบคัดกรองด่านแรกในการศึกษา ข้อมูลพื้นฐานเป็นรายบุคคลของนักศึกษา เช่น ที่อยู่ อายุ ระดับการศึกษา ข้อมูลการติดต่อ และมีการออกเยี่ยมบ้านนักศึกษาทุกคนในภาคเรียนที่ 1/67 และภาคเรียนที่ 2/67 คิดเป็น100%สถานศึกษามีการคัดกรอง จำแนก กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า สถานศึกษาได้ดำเนินการคัดกรองนักศึกษา จำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า โดยการได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย คือ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในสถานศึกษาให้ต้นสังกัดทราบ สถานศึกษามีการรายงานผลการรณรงค์การป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา ผลการดำเนินงานคณะทำงานด้านการสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติด ไปยังหน่วยงานต้นสังกัด มาตรการที่ 3 ด้านการรักษา สถานศึกษามีนโยบายการบำบัด รักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น สถานศึกษามีการกำหนดนโยบายบำบัดรักษาและส่งต่อ แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษา กำหนดขั้นตอนกระบวนการบำบัดรักษา เครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ รายงานผลการดำเนินงานการส่งต่อและบำบัด สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา มีการประกาศจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ของสถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์สถานศึกษา กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานศูนย์เสมารักษ์ บันทึกให้คำปรึกษา และรายงานผลการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ มาตรการที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ติดตั้งไว้ด้านหน้าอาคาร เพื่อรับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับปัญหายาเสพติด และมีคลินิกเสมารักษ์ออนไลน์ เพื่อรับเรื่องร้องเรียนทางออนไลน์เกี่ยวกับปัญหายาเสพติด แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา ประชุมวางแผนกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานตามฝ่ายต่างๆ บันทึกรับเรื่องให้คำปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติด และรายงานผลการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรมชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สถานศึกษาดำเนินการประกาศจัดตั้งชมรมเสมารักษ์ปลอดยาเสพติด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ มีการรับสมัครสมาชิกชมรมเสมารักษ์ กิจกรรมของชมรม เช่น มีการจัดกิจกรรมให้ความรู้ด้านโทษภัยของยาเสพติด และการป้องกันยาเสพติดของสกร.ระดับตำบลทั้ง 12 ตำบล กิจกรรมจัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ กิจกรรมให้ความรู้เพื่อนสอนเพื่อน บุหรี่ไฟฟ้าและยาเสพติดตัวทำลายระบบประสาท กิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก กิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ กิจกรรมพบกลุ่มแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประเด็นปัญหาด้านยาเสพติดในสถานการณ์ปัจจุบัน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนค่ายส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม บันทึกการจัดกิจกรรมและรายงานผลการดำเนินกิจกรรม มาตรการที่ 5 ด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษากำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์ มาตรการต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางในการเอาชนะยาเสพติด ตามยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด มีการกำหนดกลยุทธ์ในการดำเนินงาน คือ 4 ต้อง 2 ไม่ กำหนดมาตรการลงโทษ และมาตรการสร้างขวัญและกำลังใจ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินผลการดำเนินงาน แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน คณะทำงานห้องเรียนสีขาว สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขสกลระดับอำเภอควนขนุน แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา 2567 มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานโครงการ มีการบันทึกใช้ห้องกิจกรรม สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่ายดังนี้ อำเภอควนขนุน สถานีตำรวจภูธรควนขนุน สถานีตำรวจภูธรนาขยาด สถานีตำรวจภูธรทะเลน้อย พัฒนาการอำเภอควนขนุน สาธารณสุขอำเภอควนขนุน ท้องถิ่นอำเภอควนขนุน เกษตรอำเภอควนขนุน และปศุสัตว์อำเภอควนขนุน สถานศึกษามีการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU สถานศึกษามีการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU เช่น สถานีตำรวจภูธรนาขยาด มาให้ความรู้ในด้านการป้องกันรู้เท่าทันยาเสพติดให้แก่นักศึกษาสกลระดับอำเภอควนขนุน สถานศึกษามีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน แต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน กำหนดปฏิทินการนิเทศกำกับติดตามการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข บันทึกรายงานผลการกำกับติดตามผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข และรายงานผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข กิจกรรมห้องเรียนสีขาว แผนกสีขาว มีการดำเนินกิจกรรมดังนี้ จัดทำแผนผังห้องเรียนสีขาวทุกสกลตำบลทั้ง 12 ตำบล บันทึกผลการปฏิบัติงานของแกนนำ4ฝ่ายทุกห้องเรียน จัดทำโครงงานห้องเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า หรือปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หรือปลอดยาเสพติด สื่อลามกอนาจาร การพนัน หรือปลอดการทะเลาะวิวาททุกห้องเรียน ภาพรางวัลผลงานดีเด่นด้านบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า แอลกอฮอล์ ยาเสพติด และอบายมุข